ก็ได้มาถึงที่หมายแล้วนะครับ บ้านนี้ยังก็ บ้านโนนหั่ง
โนนไซ
บ้านโนนบ่แมนบ้านไส้งามอยู่ทางเขา
โอ้ไซงามอันนี้บ้าน
อันนี้บ้านโนนหัง
โนนลังโนนลัง
โนนหังโนนหังอำเภอชมบุรีชุมพลบุรีจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์นะครับอ่ะ เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวผมแอบแอบรถก่อน
โอ้ถือให้ ให้ถือให้
อ่ะรถเข้าไปแล้วรถเข้าไปแล้ว ถึงแล้ว
โอ้เรียนน้ำกับท่านรถเลย หมดแล้ว
อ่า อ่ะถือก็ ถือเทียงเทียงเลยพยายามจะให้มือบังพยายามจะให้นั่นนี่เลย สวัสดีครับ เนี่ยผมดูเออจับรถจับ โอ้ยใครเป็นเงินครับใครเป็นตาได้เร็ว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ ลองรับที่ใส่บุ
มาจากชั่วโมงอ่ะมาจากบ่ มาเรื่อยนะ
ครับ
ขับรถน้ำกับบ่ท่าน เรียนโอ้ข้าขนาดว่า
อ่ะ พอดีว่าได้ไม่มาตั้งเลยจับเอง ว่าได้ไม่มานะครับบรรยากาศส่งมอบรถถึง อันนี้เป็นบ้านโนนไซหังครับผม
เมืองเมืองห้างง่อยเมืองห้าง
โนนหังหน่อยดิแม่
เมืองห้างง่อย
โนนหังหน่อยโอ้ลูกไส้แม่อยู่บ้านโอนเงินมาซื้อวะ
ยุบไอ้วักไงเลย
อ่าผู้โอนเงินมาซื้อ แม่นแต่ว่าให้น้องสาวไปเบิ่งให้ เออเห็นรถละมักบ่
ให้น้องชายต้องน้องไฟ
ดิเห็นรถละมักบ่
มักอยู่
คันใหญ่บ่
ไงอยู่
เรียนน้ำกับว่าท่านโอ้ยเงินคัก
มายังไง
<laughs> ล่าไปเฮ็ดรถตู้นอน ล่าจะไปเฮ็ดรถตู้นอนว่าท่าน
โอ้
เรียนน้ำว่าท่านได้บ่เลย
เปิด
ครับเปิดได้ไหมเปิดเลยเปิดเลย โอ้จักใคร <laughs> นะครับบรรยากาศ บรรยากาศการมอบรถถึงบ้านเป็นที่หมายแล้วขับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม ลูกค้าก็ยิ้มหน้าบานเลยเป็นพึงพอใจมากครับ <laughs> เออ
นั่นผมใจแอนของไม่ใช่กระเป๋า เอาไปทั้งคุณประตูทั้งคุณ
จังว่าผมชะลอชะลอชะลอหยุดเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแซงปัดไปเฮ้ยหูจักทางอยู่วะจะได้ครับว่า
เป็นมาทั้งคุณกันเลยทั้งพี่กันเลยจะไปพุ่นได้จะเสียมาถึง
<laughs> โซเฟอร์สายด่วนมา
ว่า
เออ
แลนดีค่ะแลนหันคักเลย
บอลรถคันนี้มันแล่นดีผมขับมาเองนะจากโคราชเนี่ย
เอาเหรอ
ผมไปซื้อปั๊บสองคนนี่เขาติดสองคันคนละคันผมก็เลยเป็นมือที่สามได้ขับมาคันนี้เพราะว่ามือนั้นไปโคราชตั้งใจซื้อสองคัน
ค่ะ
ปัดคันนี้มันเป็นคันที่สามผมเลยนะครับซอยเอง มักบ่มักบ่ ถึกใจบ่ ถึกใจบ่
ดีใจค่ะ
ป๊าดยิ้มครับแต่วันนี้มา <laughs> พอใจครับ เออ
ย้ายแล้วขึ้นรถแล้วย้ายขึ้นรถแล้ว
เจ้
ย้ายย้าย
เอามาดูบรรยากาศกันถึงบ้านนะครับมาดูบรรยากาศ
แม่แม่หันมาพี่แม่
โอ
หันมาเมื่อไหร่ลูก้เหมือนกัน
ป๊าด
เดี๋ยวเด้อ
เออ
เดี๋ยวเด้อ
ถ่ายรูปทั้งรถเลย
อ่าเดี๋ยวส่งไปให้
คำคำคุ้นคุ้นหน่อยเพื่อนเอ้ยหลายสดๆกันมัน อ่ะ ทางร้านเราถ้าเห็นลูกค้าซื้อรถกับเราแล้วมีการยิ้มแย้มดีใจอย่างนี้เราก็ชื่นใจนะครับทางร้านเรา เราภูมิใจที่ลูกค้าพอใจสินค้าของเรา อืม จะได้ก็หัวหน้า เออครับดีวะแลนแล้วมาทันเลย <laughs>
เนี่ยไอ้เพิ่นมาบอกกับมัน
บ่ขันลอยอยู่ใส่
เนี่ยมาเพิ่นนำบ่
บ่แล้ว เขาก็ไม่ได้ถอดออกให้นั่นแหละบ่ขันลอยมีอยู่บ่ <laughs> ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับผม บ้า เว้าก็เว้าซื่อๆนะ สมัยตะกี้นี่บ่มีเงินล้านกว่านี่บ่ได้ขี่ได้รถบัสนี่เสียบ่ แม่นว่าเหรอ บ่มีเงินล้านกว่านี่บ่ได้ขับได้รถบัสเนาะ สมัยสมัยนี่รถจังได๋มาถือแค่แต่ เออราคา ส่ำนี้เนาะ อืม นี่บรรยากาศครับ อันนี้เป็นบ้านโนนไซหังนะครับ <laughs> โอ้ บ้านนงหังบ้านโนนหังน้อย บ้าน บ้านโนนหังน้อย อำเภอชุมพลบุรี จังหวัด สุรินทร์นะครับ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับบรรยากาศทางเข้าบ้าน จะไปจอดใส่เนาะเราย้ายว่าลูกไส้ลูกไส้ไงบ่ย้ายกรุงเทพเนี่ย โอ้อันนี้เป็นลูกสาว โอ้นี่ลูกไผ่อันนั้นอันโอ้อันอันนั้นเป็นน้องผู้อยู่กรุงเทพ โอ้
จะไม่เห็นเทียนอยู่
แม่นเดี๋ยวนี้จดทะเบียนก็บ่ได้ยากได้บ่มีประกอบกัน
แม่แล้วจะเอามาเห็นบ้านรถ
แม่นผมก็แนะนำเล่าเหมือนแล้วล่ะ
ยังว่าความคิดดีค่ะแกยัง
เอา เล่าเบิงเฟซแล้วติดตามผมประจำเนี่ยก็คือผมแนะนำให้ไป ไปเบิงยูอู โมเดิร์นเอียงกับรถบัสบรรลือโลกเห็นไหม
ใช่ใช่
เออผมเอาไปส่งอยู่นครปฐมสองคันแล้วไปจอบเบิง
เจ๊เราเปิดในเบิ้งอยู่บ้าน
<laughs> บัสบรรลือโลก
ไปอยู่ในนั้นแล้วโดน
<laughs> นี่บรรยากาศ บ้านนนทางน้อยครับ โอ้หมากอีลืม โอ้พ่อจักคือกัน เคยกลับมาเคยกระตุกดับก็เลยเว้ย นี่ครับบรรยากาศทางเข้าบ้าน นี่เป็นบ้านลูกค้าครับ ลูกค้าดีใจมากยิ้มแย้มแจ่มใสเลย สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวนะ นะครับจะมีการบรรยากาศการส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเห็นลูกค้ายิ้มเราก็พอใจนะครับทางร้านเรา เราภูมิใจมากเลยดีใจมากเห็นลูกค้ามีความสุขกับรถที่เรามาส่งให้ลูกค้า อ่าต้องรอ
ภาพนิ่งเนาะในภาพนิ่งเนาะ
อ่าเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ยังมาไม่ครบทีมเลย <laughs> คุณพ่อใส่เสื้ออยู่ครับผม
ไปส่งห้องอยู่
เป็นแล้วแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวแต่งตัวกัน
บ่บ่ต้องบ่ต้องท่าแป้งอะไรเด้อ
<laughs> บ่ต้องทาแป้งกันเลยนะแม่เด้อ
ไม่ว่าย่าไปใดผมมันเหรอ
<laughs>
อันบ่สองที่สามนะครับย่ายย่ายย่ายสิลง
โอ้ใครเห็นห่างผู้เราใครขึ้นหอดย่ายใครเด้
มามาเจ้าเจ้าเจ้าหยับมา
เห็นข้างผู้เราตะกี้ผมเป็นเด็กน้อยผมหดเศร้าหดแรงให้ย่าย
รถโดยสารวะเออเจ้าหยับมาเจ้าหยับมาที่ฮอดมองแล้วมานั่งสักวัน
เออนี่ครับ
มุทุมุทุลงนี่
บรรยากาศ
ไปสิลงมาเนี่ยกันย้ำมาบอก
กระท่านอยู่นี่แหละ
เออเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามา
ก็เพิ่น
เออบอกสองอย่างนั่น ตั้งแต่แอปรถกันด่าด่าเมียมันก็ได้
แมนเออ
เห็นน้องยืนมาไก่นั่งนั่งที่จีไปนั่งใส่
บ่มีกับอีเสียมันมาไอ้
รถเลย
นี่ครับเข้าไปเลยเข้าไปในกล่องเลยครับเข้าไปเลย
เก่งมือสองยังสองแสนกว่าเนาะอันนี้รถบัสบัสครับบางไงนะ
อ่า
พี่พอ
โอเค
เอาไป
โอเคครับ
เอาเจ้าไปถ่ายรูปให้เขาน้ำเนี่ย
อ่า
มามาอย่างสักวัน
ใช้โทรศัพท์เจ้า
เดี๋ยวเขายูทูบกัน
เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้นี่นะครับบรรยากาศการมอบรถให้ลูกค้านะครับยกโป้นะครับ
ไลค์กดไลค์
กดไลค์เออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบรรยากาศการมอบรถให้ลูกค้า สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไปเอาโอเคแล้วเนาะ
เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้โหหน้าดำขนาดเลยเว้ย แดดฮ้อนไรขอบคุณครับ